ถ้าเรามีบ้านเลขที่เป็นของตัวเอง
สวัสดีครับผมนี่ ผมมาบ้านของป้าแมวครับผม นี่เป็นสภาพบ้านครับ ที่อยู่ตอนนี้อยู่กับลูกชายครับผม อยู่กันสองคน ตอนนี้ลำบากมากครับ ตอนนี้หลังคาก็ รั่ว เวลาฝนตก ตกก็ สาด สาดเข้าในตัวบ้าน หมดครับผม
มันจะมีรอยฝนสาดน้ำ
รอยฝนสาดครับเนี่ยครับ แต่ว่าหลังนี้ เป็นบ้านของพี่สาวแก แกครับผม ตอนนี้ผม อยากได้ อยากได้ความช่วยเหลือ เรื่องข้าวสาร อาหารแห้ง แห้งต่างๆ เพื่อช่วยเหลือ เหลือเบื้องต้นก่อนครับผม หากใคร อยากช่วยเหลือ คุณป้าแมว แล้วก็พี่สาวแล้วก็ลูกชาย ติดต่อผมได้ นะครับผม นี่ครับเป็น สภาพบ้านครับผม
มันจะหักเห็นไหมน้องน้องเสาฝั่งนู้นมันหักไปแล้วเห็นไหมคะ นี่ข้างล่างไงน้องนัน
อ๋อครับครับ
หักแล้วค่ะ เห็นไหมจะหักลงดินไปแล้วค่ะ
จะจัดใหม่ให้